บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติ ความจำเริญและความเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน ขอเชิญร่วมงานการกุศลมัสยิดดุลอามีน บ้านตะเคียนดำ อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันศุกร์ที่ 26 เสาร์ที่ 27 และอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคมนี้ เพื่อหารายได้ก่อสร้างอาคารเรียนอเนกประสงค์ กิจกรรมที่น่าสนใจในงานนี้ มีบริการจุดกางเต็นท์ราคา 100 บาท ต่อเต็นท์ต่อคืน ในราคานี้มีบริการเตาปิ้งย่างให้ยืมใช้ฟรีๆ เรียนเชิญผองเพื่อนผู้ศรัทธาและที่ชอบ Camping มาร่วมงานกันครับ มากางเต็นท์ที่ชายหาดบ้านตะเคียนดำ มัสยิดดุลอามีน ในวันศุกร์ที่ 26 เสาร์ที่ 27 และอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคมนี้ มาดริปกาแฟกัน มาปิ้งย่างอาหารทะเลสดๆตรงนั้น มาสนุกสนานกับกิจกรรมหาหอยเสียบ สนุกสนานกับกิจกรรมพายเรือพื้นบ้าน และที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือ ตกปลาริมหาด ตรงนั้นมีบริการเหยื่อกุ้งเป็นๆนะฮะ มีพร้อมให้บริการตามอัตราที่ท่านสนใจ จะเป็นไซส์ไหนก็เลือกเอาได้ มากางเต็นท์กันในงานที่ชายหาดมัสยิดดุลอามีนบ้านตะเคียนดำ Camping กันตรงนั้น มาดริปกาแฟกัน มาปิ้งย่างอาหารทะเลสดๆ หรือจะมารับประทานส้มตำขนมจีน หรืออาหารตามสั่ง ในงานนี้มีทุกอย่างให้ท่านเลือก อย่าลืมงานการกุศลเพื่อหารายได้ก่อสร้างอาคารเรียนอเนกประสงค์ มัสยิดดุลอามีน บ้านตะเคียนดำ อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ศุกร์ที่ 26 เสาร์ที่ 27 และอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคมนี้ อินชาอัลลอฮ์ หวังว่าจะได้พบกับเพื่อนๆ มาร่วมงานกัน วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์